สวัสดีค่ะ ช่องแคตัสข้างๆบ้านค่ะ วันนี้มาแกะกล่องแคตัสกันอีกแล้วค่ะ อันนี้เราซื้อมาเป็นแอตโตค่ะ ซื้อมาเป็น pot ค่ะแต่เดี๋ยวเอามาแยกเองอีกทีนึง ขอเอากล่องมาลองหน่อยนะคะ เพราะว่าดินเลอะไม่ไหวเลยค่ะ อันนี้เราซื้อมาทั้งหมด 9 กระถางค่ะ กระถางนึงจะประมาณ 6-7 ต้นค่ะ ส่วนกล่องที่ 2 เป็นแมมค่ะ ทางร้านแถมแมมขนแมวมาค่ะ ส่วนเราซื้อแมมขนนกมาทั้งหมด 20 หน่อค่ะ ร้านทายามาแล้วเดี๋ยวรอตากเอาไว้ประมาณ 1-2 อาทิตย์ รอรากขึ้น หรือถ้ายังไม่ขึ้นก็เอาลงดินค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ